ณ ศาลเทพประจำร้านยางมุมเมืองซุปเปอร์แม็กซ์
โอ้ ไอ้หนม นี่ลือเอาอะไรมาถวายอ้วอีกแล้วกันเนี่ยหมูเห็ดเป็ดไก่แบบที่ชาวบ้านเขาทำนี่เนี่ยไม่มีบ้างเหรอแล้วนี่จะยังไงเนี่ยมันคืออะไรเนี่ยหรือโหท่านของที่เอามาถวายเนี่ยเอาใจท่านล้วนๆเลยนะทั้งชุดแต่งล้อแม็กพร้อมโช้คพร้อมเซ็ตแต่งต่างๆนี้เนี่ยชุดหนึ่งหลายหมื่นเลยนะแถมเลือกสีแดงที่ท่านชอบด้วยโอ้ยของแบบนี้เนี่ยอ้วใช้ไม่เป็นอ้วแต่งไม่เป็นหรอกท่านยังไม่ได้ลองเลยก็ลองดูก่อนก็ได้นะท่านทีเสื้อที่เผาไว้ปีที่แล้วอ่ะก็ท่านก็ยังใส่ได้เลยนี่ก่อนนี้มันใส่ง่ายใส่สบายมันไม่ยุ่งยากไงแต่ว่าก่อนที่ลือจะพูดอย่างนั้นน่ะลือทำไมเผามาให้แต่เสื้อวะทำไมไม่ให้กางเกงมาด้วย เกงแบบท่านผมก็ใส่อยู่นี่ไงและอีกอย่างหนึ่งนะทั้งตู้ของผมมันก็มีแค่แบบนี้นี่แหละครับเนี่ยแล้วชุดนี้เนี่ยให้ลองเอาไปใช้ดูก่อนรับรองใส่เฟี้ยวจะได้เข้ากับชุดรับรองหนึบติดใจ เออก็ได้ถ้าลืออยากจะให้อ้วใช้นะกะ ดูรถอ้วด้วย
ขับขี่ปลอดภัยเฮงเฮงเฮงรับตรุษจีนกันทุกคนทุกท่านนะครับ